สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคู่ทวินเฟลมเขาคิดถึงกันตลอดเวลาไหม ส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่อยู่ในการเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการใคร่ครวญถึงพันธะเปลวไฟคู่ค่ะ เมื่อมองจากภายนอกนะคะ อาจจะดูเหมือนอยู่ในใจตลอดเวลา ซึ่งยากจะเข้าใจสำหรับผู้ที่ไม่เคยสัมผัสถึงความสัมพันธ์อันทรงพลังเช่นนี้ค่ะ แต่เปลวไฟคู่คิดถึงกันตลอดเวลาหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่นะคะว่าจำเป็นไหมที่คู่ทวินเฟลมจะต้องคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา การเชื่อมต่อของเปลวไฟคู่นะคะ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอารมณ์ค่ะ และทางกายภาพที่เข้มข้นที่สุดและบุคคลและก็คู่รักสามารถเผชิญได้ค่ะ มันเป็นรถไฟเหาะอารมณ์ การทดสอบความแข็งแกร่ง ความอดทน และก็ความอดทนค่ะ และการเดินทางเพื่อสำรวจจิตวิญญาณของตัวเอง พอๆกับการสำรวจพันธะพลังงานเปลวไฟ และจิตวิญญาณของฝาแฝดของคุณค่ะ พันธะแห่งจิตวิญญาณเช่นนี้ไม่มีสวิตช์ปิดนะคะ และความผูกพันที่มีพลังจะไม่มีวันสลาย ไม่ว่าคุณจะคิดถึงฝาแฝดของคุณตลอดเวลาหรือไม่ พวกเขาก็ติดต่อกับคุณในระดับหนึ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณจะไม่คิดถึงเรื่องนั้นได้อย่างไร เปลวไฟคู่จะลืมกันได้ไหม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การเชื่อมต่อเปลวไฟคู่เป็นสายสัมพันธ์แห่งจิตวิญญาณค่ะ ที่ไม่อาจแตกหักได้ ไม่ว่าเปลวไฟคู่จะแยกออกจากกันหรือรวมกันก็ตามค่ะ จะไม่มีสวิตช์ปิดสำหรับพลังงานเปลวไฟคู่ มันไม่ได้เป็นเพียงหนึ่งในความสัมพันธ์หลายๆประเภทนะคะ แต่เป็นวิถีชีวิตและคุณก็เกิดมาในสัมพันธ์นั้นค่ะ เนื่องจากธรรมชาติของพันธะเปลวไฟคู่ที่ไม่อาจแตกหักได้นะคะ จึงไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากพลังงานของเปลวไฟคู่ของคุณได้ และก็ไม่มีทางที่พวกคุณจะหลุดพ้นจากพลังงานของคุณ เป็นการเชื่อมต่อแบบเต็มเวลาตลอดเวลา ความรักอันไม่มีเงื่อนไขที่มีอยู่ระหว่างดวงวิญญาณฝาแฝดนั้นอยู่เหนือจิตใต้สำนึกพื้นที่และเวลา ไม่ว่าคุณจะได้พบหน้าแฝดของคุณแบบเห็นหน้ากันหรือไม่ จิตวิญญาณของคุณก็จะไม่มีวันลืมคู่ของคุณได้ค่ะ แม้จะเจ็บปวดพอๆกับการรักษาเงียบๆของเปลวไฟคู่ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ และไม่ได้หมายความว่าคุณจะลืมกันและกันอย่างแน่นอน หากคุณไม่ได้ติดต่อด้วยวิธีอื่นใด นอกจากทางวิญญาณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงใบหน้ากับเปลวไฟคู่ของคุณ แต่จิตวิญญาณของคุณเชื่อมโยงพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์เข้ากับเปลวไฟคู่ของคุณ และมันสามารถรับรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ไม่มีการลืมสิ่งนั้น แม้ว่าคุณอาจรู้สึกว่าคุณต้องการทำในช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิด หรือลำบากใจก็ตามค่ะ ทำไมคุณถึงเอาแต่คิดถึงเปลวไฟคู่ของคุณ จริงๆแล้วนะคะ เป็นธรรมชาติของพันธะเปลวไฟคู่ค่ะ ที่ไม่มีวันแตกหัก จะบังคับให้คุณตระหนักรู้ เมื่อคุณใช้เวลาในการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับแฝดของคุณมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าถึงแม้คุณจะฝันถึงฝาแฝดของคุณจนถึงณตอนนี้นะคะ พวกเขาก็ยังคงอยู่ในใจของคุณตลอดเวลา เพราะความผูกพันตลอดชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะสมัครใจหรือไม่ที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นการเดินทางของเปลวไฟคู่ที่กำลังเผชิญกับการต่อต้านจากสิ่งแวดล้อม หรือบุคคลต่างๆนะคะ อย่าให้ใครมาทำให้คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาหรือพยายามทำให้เกิดขึ้นค่ะ คุณไม่ได้ทำให้เกิดการเชื่อมต่อเปลวไฟคู่ แต่คุณเกิดมาเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมต่อนั้นค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด เพราะคุณต้องการสัมผัสมัน มันอยู่ในใจของคุณ เพราะความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของคุณเกี่ยวข้องกับการเดินทางของเปลวไฟคู่ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือต้องการมันเป็นครั้งคราวหรือไม่ก็ตามนะคะ แฝดของคุณก็คิดถึงคุณเช่นกัน มองในด้านสว่างนะคะ เหตุผลที่ชัดเจนประการหนึ่งว่าทำไมคุณถึงคิดถึงเปลวไฟคู่ของคุณเป็นครั้งคราว เป็นไปได้มากที่สุดเพราะพวกเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันค่ะ มีองค์ประกอบการเชื่อมต่อกระแสจิตกับการเดินทางรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ ต่างคนก็ต่างมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน บางคนมีการเชื่อมโยงทางกระแสจิตกับผู้คนจำนวนมากขึ้นในชีวิตของพวกเขา บางคนไม่ได้ตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับจิตใจเหล่านั้นด้วยซ้ำค่ะ Twinflame นะคะ เขามักจะรู้ตัวว่ามีอยู่จุดหนึ่ง แต่พวกเขาอาจจะไม่สมัครใจเลยหรืออยู่ภายใต้การควบคุมมากเกินไป นั่นก็เกิดขึ้นในพันธะเปลวไฟคู่ด้วยเช่นกันค่ะ เหมือนชีวิตจะถูกควบคุมถูกบังคับอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เราไม่ชอบ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำ ร่างกายที่มีพลังทางจิตของคุณสามารถเชื่อมต่อกับร่างกายของคู่ทวินเฟลมของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงหรือไม่ก็ตามค่ะ แม้ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ทางกระแสจิตนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมต่ออื่นๆ ในช่วงชีวิตของคุณ แต่เปลวไฟคู่นั้นจะอยู่ในอีกระดับหนึ่งค่ะ เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างในประสบการณ์ของมนุษย์ของคุณ ความผูกพันนี้นะคะจะเข้มข้นยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดที่คุณจะเปรียบเทียบได้ Twinflame อยู่ในการเชื่อมต่อกระแสจิตเสมอหรือไม่ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราจะสามารถเชื่อมจิต หรือจำเป็นที่จะต้องเชื่อมจิตกันได้เสมอหรือตลอดหรือไม่นะคะ คุณอย่าวิตกกังวลเรื่องนี้ไปเลยนะคะ แต่เป็นไปได้มากค่ะที่คุณและคู่ทวินเฟลมของคุณจะเชื่อมต่อกระแสจิตกันอยู่เสมอค่ะ ทั้งคู่นะคะจะมีการเชื่อมโยงกระแสจิตกันอยู่ตลอดค่ะ คุณแต่ละคนนะคะอาจจะตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงนั้นอย่างมีสติไม่มากก็น้อยค่ะ และนั่นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่าง รวมถึงความสบายใจที่คุณมีต่อการรับรู้นั้นด้วยค่ะ แต่เช่นเดียวกันกับที่พันธะพลังงานไม่เคยหยุดพัก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือปรารถนาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ พันธะทางกระแสจิตก็ไม่เคยหยุดพักเช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณมีประสบการณ์มากขึ้นในการอยู่ในสนามพลังงานของเปลวไฟคู่ในลักษณะที่ตระหนักรู้ คุณก็จะยิ่งสามารถควบคุมการเชื่อมต่อกระแสจิตได้มากขึ้นค่ะ และสามารถรักษาระดับเสียงให้น้อยที่สุดเพื่อปิดเสียง แต่คุณจะไม่สามารถปิดหรือทำลายมันได้อย่างแท้จริงค่ะ Twinflame คิดถึงกันเสมอไหม เมื่อคุณทั้งคู่นะคะได้เผชิญหน้ากันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ตัวตนประสบการณ์ของมนุษย์ ในมิติที่3ของคุณอาจจะขาดประสบการณ์ของมนุษย์3มิติของฝาแฝดของคุณอย่างแน่นอน ในแง่นั้นนะคะ เปลวไฟคู่จะพลาดคู่ของมันไปทุกๆวินาทีที่พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันทางกายภาพ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันทางวิญญาณก็ตาม ส่วนหนึ่งนะคะของการเดินทางของเปลวไฟคู่ก็คือการท่องเว็บแห่งความรู้สึกที่ซับซ้อน และการจัดการกับเงาที่ถูกกระตุ้นในขณะที่พวกเขากำลังอยู่บนเส้นทางสู่การรักษาและการขึ้นสู่ระดับ ไม่ว่าคุณจะได้พบกับเปลวไฟคู่ของคุณด้วยตนเองหรือไม่ก็ตาม ในระหว่างประสบการณ์ของมนุษย์นะคะ คุณจะพลาดการปรากฏตัวที่มีพลังอันเข้มข้นในสนามพลังงานของคุณทันทีที่มันลดลงค่ะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ คุณอาจจะรู้ตัวตลอดเวลาหรือไม่ก็ได้ คุณอาจจะคิดมากหรือไม่มากก็ได้ แต่นั่นก็จะเป็นสิ่งที่คงที่ในชีวิตของคุณเช่นกัน แฝดของคุณอาจจะเลือกที่จะแสดงพลังงานของคุณน้อยลงในระหว่างทางได้ค่ะ หรืออาจจะเลือกที่จะแสดงตัวตนของพวกเขาน้อยลง แม้ว่าคุณจะไม่มีวันหายไปเลยก็ตาม และพวกเขาก็จะไม่หายไปเช่นกัน แต่คุณก็อาจพลาดการปรากฏตัวของพวกเขามากขึ้น หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเปลวไฟคู่คิดถึงกันไหม ในช่วงที่พวกเขาต้องแยกจากกันนะคะ และพวกเขาต้องการให้มันเกิดขึ้นไหม ไม่ว่าพวกเขาต้องการแยกจากกันหรือไม่ก็ตามนะคะ หากพวกเขาพยายามที่จะละเว้นระยะห่างระหว่างพวกเขากับเปลวไฟคู่ของพวกเขานะคะ พวกเขาจะหงุดหงิดอย่างมากค่ะ แล้วก็โหยหาการปรากฏตัวที่มีพลังมากขึ้น หากไม่ใช่ทางกายภาพด้วย คู่ทวินเฟลมนะคะ เขาจะคิดถึงการปรากฏตัวของคู่ทวินเฟลมของเขาค่ะ แม้ว่าเขาทั้งคู่หรือจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามที่ต้องการแยกจากกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เรื่องธรรมชาติของความสัมพันธ์ค่ะ นั่นคือพลังของการเชื่อมต่อ และนั่นก็คือมีอยู่ในชีวิตและร่างกายที่กระตือรือร้นของคุณ บางครั้งนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัว และต้องใช้การเยียวยาอย่างมาก เพื่อจัดการกับมันค่ะ เพราะมันเข้มข้นมากๆ ในระยะสั้นนะคะ ถ้าพูดตรงๆ เวลาเราตกหลุมรักใครสักคน เราก็จะคิดถึงเขาเกือบตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนที่ตกหลุมรักก็จะรู้เรื่องเหล่านี้ดีค่ะ และเราไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็น่ารักมากๆ ใครก็ตามนะคะ ที่มีความคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของสายสัมพันธ์คงไม่สงสัย เปลวไฟคู่คิดถึงกันตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะพวกเขารู้ว่าแฝดที่มีการติดต่อกันอย่างกระตือรือร้นตลอดเวลา และด้วยเหตุนี้จึงอดไม่ได้ที่จะคิดถึงคู่ของพวกเขาสักหน่อยค่ะ ในบางครั้งนะคะ คุณอาจจะพยายามควบคุมมันไว้ เพราะว่าคุณประหม่ามาก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของคุณเอง หรือจากปฏิกิริยาของคนรอบข้างต่อธรรมชาติของการเชื่อมต่อของคุณ บางคนนะคะไม่เข้าใจการเดินทางที่คุณกำลังเดินอยู่ และเราจำเป็นต้องยอมรับ และปลดปล่อยการขาดความเข้าใจของพวกเขาค่ะ ในบางกรณีนะคะ ความผูกพันนี้ซับซ้อนแล้วก็เข้มข้นเกินไปสำหรับหลายๆคน สำหรับใครหรือว่าคู่ไหนนะคะ ที่กำลังดิ้นรนบนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไปสู่การรวมกันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระพรสำหรับทุกคนค่ะ